อันนี้คือน้ำแข็งที่เราจะใช้ในการปั่นน้ำส้มเกล็ดหิมะนะคะ ก็จะใช้เป็น unit ป่นนะคะ เพราะว่า unit ป่นเนี่ยมันจะสะอาดกว่าที่แบบเป็นมือนะคะ เป็นมือน้ำแข็งมือใหญ่ๆ แล้วก็มาป่นมันจะไม่ค่อยสะอาด อันนั้นสำหรับแช่เครื่องดื่ม แช่ผัก แช่อาหารของตามตลาดนะคะ แต่ unit ป่นเนี่ยเราจะเอามาใช้ในการทำน้ำส้มเกล็ดหิมะ เพราะว่ามันจะสะอาดกว่านะคะทุกคน นี่ต้องป่นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการ save มอเตอร์ของเครื่องปั่น ถ้าสมมติว่าเราใช้น้ำแข็ง unit ที่ไม่ได้ป่นก่อน มอเตอร์ของเราก็จะทำงานหนักเกินไปนั่นเองนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มกว่านะคะ แต่ว่าเรายังมีออเดอร์น้ำส้มเกล็ดหิมะ คืนนี้นะคะ คืนนี้เรามีการทำน้ำส้มเกล็ดหิมะเนี่ย target ของเราอยู่ที่ 1,000 เท่าไหร่นะป๊า 1,000 6 38 1,800 แก้วนะคะทุกคน ก็คือเต็ม cap เลย อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่หนึ่ง ตู้ที่หนึ่งอันนี้คือเต็มแล้ว ตู้นี้คือจะมี 600 แก้วค่ะ อันนี้คือตู้ที่หนึ่งนะคะ 600 แก้ว แล้วตู้นี้ก็จะเป็นตู้ที่สอง ตู้ที่สองนี้อีก 600 แก้วก็จะเต็ม cap เลย เต็ม max เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตู้ที่สามนะคะ ซึ่งตู้ที่สามเนี่ยจะอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่สามนะคะ ตู้ที่สามก็จะอยู่ห้องโถงอีกห้องหนึ่ง เพราะว่ายังเซตที่ให้ตู้ที่สามอยู่ไม่พอนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเซตปลั๊กไฟใหม่นะคะ อันนี้คือตู้ที่สาม เพิ่งจะได้ประมาณ 30% นะคะทุกคน อีก 70% ก็จะเต็ม เต็มตู้ก็จะเสร็จนะคะสำหรับค่ำคืนนี้